เศรษฐกิจไทยในปี 2564 ยังคงเป็นที่น่าจับตาว่าจะปรับฟื้นตัวและสามารถขยายตัวได้เกินร้อยละ 1 หรือไม่ เพราะบนสภาวะที่เศรษฐกิจกำลังจะฟื้นตัว แต่ต้องเผชิญกับไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่อย่างโอไมครอน ถือเป็นเรื่องที่น่าห่วงและน่ากังวลจากหลายฝ่าย ว่าภาวะเศรษฐกิจไทยจะก้าวผ่านจุดนี้ได้หรือไม่ ในภาวะที่กำลังจะฟื้นตัวจากโควิด-19 ที่กระหน่ำมาหลายระลอก แม้จะมีการอัดฉีดเงินจากภาครัฐ แต่ทุกฝ่ายก็ยังกังวลกับสถานการณ์โลกที่ยังไม่ดีขึ้น และยังมีความหวังในปีใหม่นี้ ที่จะกลับมาฟื้นตัว แต่ก็ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย จากการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วของโอไมครอน ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพจิตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า การขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปี 2565 ยังเป็นห่วงว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวตามเป้าหมายร้อยละ 4 หรือไม่ เมื่อมีการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอน เมื่อรัฐบาลต้องออกมาตรการคุมเข้มโอไมครอน ในการดูแลระบบสาธารณสุข และยังต้องดูแลเศรษฐกิจควบคู่กันไปด้วย เพื่อให้ทุกภาคส่วนอยู่ได้ จึงต้องขอความร่วมมือกับประชาชนทุกคนช่วยกันป้องกันการแพร่เชื้ออย่างเข้มงวด ทั้งการเว้นระยะห่าง ล้างมือ สวมใส่หน้ากาก เมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศได้ 40 ล้านคนเหมือนกับปี 2562 จึงต้องหันมาค้าขายตามแนวชายแดน เนื่องจากประเทศเพื่อนบ้านยังต้องการสินค้าของประเทศไทย การส่งสินค้าไปยังชายแดนยังส่งออกได้สูงต่อเนื่อง จึงกำชับให้กรมศุลกากรดูแลการตรวจปล่อยสินค้า แต่ยังระวังเรื่องสินค้าผิดกฎหมาย อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจไทยยังมีขนาดเล็ก และต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติ ไม่เหมือนกับเศรษฐกิจขนาดใหญ่อย่างจีน สหรัฐ แม้จะปิดประเทศแต่ยังอาศัยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศของตัวเองได้ ดังนั้นประเทศไทยจึงต้องการแรงฟื้นเศรษฐกิจจากทั้งภายนอกและภายในประเทศ เพื่อให้ขยายตัวได้ตามเป้าที่ร้อยละ 4 ขณะที่นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะยังคงขยายตัวได้ที่ร้อยละ 1 ถึงร้อยละ 1.2 เนื่องจากการวางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ไม่ได้เข้มงวดเหมือนในปีที่ผ่านมา รวมทั้งการจับจ่ายจากโครงการภาครัฐดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ขยายตัวได้และมียอดการจัดเก็บได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาด้วย ทำให้มองว่าเศรษฐกิจไทยจะสามารถเติบโตได้ตามเป้าที่คาดการไว้ อย่างไรก็ตามยังคงต้องจับตาการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอน ซึ่งทุกภาคส่วนต้องมีการคุมเข้มเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและไม่ประมาท ทำให้เห็นได้ว่าจากกูรูเศรษฐกิจการคลังของภาครัฐ ยังคงมั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยจะเติบโตไปได้ควบคู่กับการดูแลสถานการณ์ของโรคโควิด-19